วันหนึ่งอะฮะ พี่ดูเขามาถามผมว่าความฝันของผมนั่นคืออะไรผมบอกว่า ผมอยากเป็นบาริสต้าที่ชงกาแฟอร่อยที่สุด
ตอนนั้นประกวดไปยัง
ยัง
อ๋อยังนะ
เขาบอกว่าที่เนี่ยมันไม่มีความฝันของเธอหรอกถ้าเธออยากหาความฝันต้องออกจากร้านเราไป ผมก็เลยไปลงแข่งคือตอนแรกผมไม่ได้กลัวว่าไปแข่งชงภาษาอย่างเดียวเลยครับ ผมกลัวแบบกรรมการจะถามผมอะแล้วผมจะตอบไม่ถูกแล้วผมก็กลัว
ไอ้ชงกาแฟไม่กลัวแต่กลัวคุย
ใช่ ถูกต้อง
อ่าอันนั้นเป็นการแข่งขันอะไรครับ
ครับ Grand Barista Championship ปี สองพันห้า ครับ
แข่งเฉพาะในออสเตรเลียหรือชาติอื่นมี
คืออันนั้นออสเตรเลียเป็นชาติ international อยู่แล้วครับมีคนทุกชาติเพราะมีทั้งหมดห้าสิบสามสัญชาติอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อ๋อเอาเฉพาะชาติต่างๆในประเทศเขาก็ก็จะนานาชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับก็มารวมกันนะครับก็มาแข่งก็เยอะมากครับก็เผอิญปีนั้นอาจจะกรรมการชอบคนไทยบ้างฮะก็เลยให้ผมติดหนึ่งในสิบปีนั้น
จากกี่คนเขาแข่งกัน
เป็นพันนะครับ
อ๋อเหรอเป็นพัน
ครับเป็นพันครับท่านถามผมยัง
เขาเขาชนะกันด้วยอะไรแข่งกาแฟ
รสชาติครับคือบาริสต้ามีสองอย่างฮะมีแบบแบบ art ก็คือ latte art และแบบรสชาติพอผมโต
แบบอาร์ตคือสวยๆใช่ไหมทำรูปนู้นรูปนี้รูปนู้นรูปนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อีกแบบคือชงอร่อย
ใช่ครับ
อ๋อคุณแข่งสายอร่อย
ใช่
ชนะกันคือกรรมการมานั่งเลย
ครับ
ทุกคนชงมากินจิบจิบจิบแล้วเลือกเลยใครอร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหยาก
ยากครับยาก
ฟังดูเกณฑ์อะไรที่มันเป็นแบบ
ครับ
นะ
ยากครับยาก
มันเป็นความรู้สึกอะนะ
ใช่ครับ
เราเป็นคนกินกาแฟไหม
ปกติผมไม่กินเลยนะครับ
แล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่า เฮ้ยที่เราชงไปมันอร่อยเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือ พอจะเป็นบาริสต้าก็เลยต้องกินกาแฟเพื่ออยากให้รสชาติของมัน
โอเคแข่งด้วยฝีมือติดหนึ่งในสิบ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็โอ้โหก็อยู่ๆก็มีสถาบันครับราชภัฏที่นู่นติดต่อผมมาครับว่าจะให้ผมเป็นอาจารย์สอนที่ราชภัฏที่นู่นด้านมันเป็นโรงเรียนการโรงแรมนะฮะแล้วก็จะสอนเกี่ยวกับวิชากาแฟ
ครับ อืม
ผมก็ได้เป็นอาจารย์เป็นเขาเรียกเขาเรียก officer
ครับ
ใส่ชุดราชการเลยฮะสองปี
อืม
นะครับแล้วก็ ลาออกมา
เปิดร้านตัวเองไหม
เปิดครับก็แป๊กครับ
วันแรกขายได้
แก้วหนึ่ง
เปิดร้านวันแรกนะ
ครับ
แก้วหนึ่ง
ครับแก้วหนึ่งนี่เอาดอนเดียวพอฮะเพราะลูกค้าตังค์ไม่มีเพราะเขาเป็น
เออ
homeless
โอ้โหแก้วหนึ่งนี่มาจากคนจรจัดแถวนั้น
เหมือน ครับบังคับกันด้วยถ้าจะมานั่งนอนแถวนี้ต้องซื้อของฉัน ใช่ไหม
มันก็เลยกาแฟแก้วหนึ่ง
ครับเอาดอนเดียว
เลี้ยงเอาดอนเดียวจริงๆมันมันเท่าไหร่สองดอลลาร์
ครับปกติสองดอน สองดอน ครับเขาก็เลยโอ้มีคนกินกาแฟเราแล้ว
อ่า
ครับจากนั้นมาก็ไม่มีอีกเลย
อยู่กี่วัน
โอ้เป็นเดือนนะฮะ
ทำไงนี่ชงอร่อยแต่ไม่มีคนทำไม
พี่ดูใช่ไหมฮะผมไม่รู้ทำยังไงแล้วครับเพราะว่าเป็นหนี้เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห credit card ผมเต็มทุกใบเลย นะครับผม
อ๋อแปลว่ามันไม่ง่ายใช่ไหม
โอ้ไม่ง่ายครับทำธุรกิจฮะ
อะไรที่คุณคิดว่าเก่งแล้วต่อไปชีวิตนี้จะไม่มีอะไรแย่แล้วมันก็มีมาได้
คือ ใช่ครับผมก็เลย เขียนจดหมายไปหนังสือพิมพ์ที่นู่นฮะเขาเรียกว่า Sydney Morning Herald เป็นหนังสือพิมพ์ประจำประเทศมันก็ไทยรัฐบ้านเราอะ
ครับ
ผมเขียนไป สามสิบฉบับสามสิบวัน
วันละฉบับ
ครับ
เนื้อหาประมาณ
บอกอ้อนวอนเขาว่ามาเถอะถ้าไม่มาฉันจะเจ๊งให้ดู เธอรู้ไหมว่าทุกวันนี้กาแฟอร่อยหายากขนาดไหนถ้าไม่มีฉัน ก็เขียนเล่าไป ถ้าเธอขาดฉันเธอจะหากาแฟกินที่ไหนเธอรู้ไหมคนแถวนี้ต้องการกาแฟอร่อยนะคือเขียนทำนองเนี้ยครับ
ถ้าผมเป็นหนังสือพิมพ์แล้วมีจดหมายมาเออไอ้นี่มันบ้า
คือ ผม คือคือผมไม่รู้จะเขียนคำไหนดีอะฮะ
คือคุณไม่เรียนคุณจะบอกว่าชงอร่อยมากอร่อยแน่ๆ
ครับ
แต่กำลังจะเจ๊งอยู่แล้ว
ใช่
แล้วคุณจะให้เขาทำยังไงก็คุณทำเจ๊งของคุณเองใช้หนังสือพิมพ์ทำไง
ใช่ เธอต้องรีบมานะก่อนให้
อ๋อไม่ให้มาให้มาดูมากินร้านฉันแล้วเขียน
ใช่ ก่อนจะปิดกิจการลงมาสักหน่อยเถอะ
อ๋อมาลงร้านฉันหน่อย
ครับ
ซื้อโฆษณาสิจ๊ะ
ผมเขียน ใช่
ไม่ฉันไม่มีตังค์ซื้อ
ครับไม่มีตังค์ซื้อเขาเขา ผมตามไม่ทันพี่ตุ๋ย
<laughs> งงใช่ไหม
<laughs> เล่นมุกเล่นมุกครับ แต่จริงๆเขามาแต่เขาไม่บอกผม
เขาแอบมา
ใช่ มาแอบมาเทสกินกาแฟผมนะทุกวันผมเอ๊ะทำไมร้านขายได้สองสามแก้วอะ ผมว่า
อ๋อนักข่าว
แสดงว่ายอดขึ้น
<laughs>
นะฮะแสดงว่าเราเราเราทำให้เห็นแล้วว่าเราฝีมือดียอดขึ้นฮะแล้วก็พอมาสัมภาษณ์ปุ๊บเขาก็บอกว่าให้เวลาสิบห้านาทีนะหนังสือพิมพ์มาโอ้พี่ดูครับผมแทบจะวิ่งมาจากในเมืองเลยฮะปุ๊บมาถ่ายรูปฉบับเดียวแล้วก็มาเขียนนะคอลัมน์ผมนะฮะครึ่งหน้าหนังสือพิมพ์นะครับปุ๊บ วันรุ่งขึ้นครับขายได้สิบเจ็ดกิโลครับ ต่อวัน
ตัวกาแฟนะ
ครับก็กิโลหนึ่งนะฮะก็ประมาณแปดสิบแก้ว
ชงได้กี่แก้วกี่กิโล
กิโลแปดสิบแก้วก็คูณสิบเจ็ดไปฮะ
โอ้โห เปลี่ยน หน้ามือหลังมือเลยนะอย่างนี้แบบวูบเลย
ครับก็ครับก็เครียดอีกครับเพราะชงไม่ทันฮะ โดยความตัวเองมีลายเส้นและใบอนุญาตผมก็เลยเปิดสถาบันสอนกาแฟที่นู่นแรกๆก็ไม่มีคนมาเรียนเหมือนกัน นะครับต้องจ้างมาเรียนฮะ บางครั้งว่าถ้ามาเรียนปุ๊บผมจะเลี้ยงเบียร์ตอนเย็น จริงๆครับพี่ดู
อันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมีลูกเรียนมีนักเรียน
ใช่ บางคนก็ถามต้องเรียนด้วยเหรอกาแฟสมัยก่อนนะฮะ
อ่า
ก็เลยแบบแต่นั้นมาก็เลยเป็นลูกศิษย์มาพอปุ๊บคนหนึ่งได้งานปุ๊บคนที่สองได้งานสามสี่บอกต่อฮะมากระจายแต่นั้นมาครับ คนในซิดนีย์ต้องรู้จักอาจารย์ปอในอาชีพบาริสต้า
อ่า
ฮะผมสร้างอาชีพให้คนไทยที่นู่น เป็นหมื่นคนฮะ นะครับเพราะว่าอัตราค่าว่าจ้างนะฮะถ้าเกิดทำกับฝรั่งเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรทหนึ่ง
ครับ
มันก็จะมากขึ้นนะครับจากนั้นมาคนไทยก็เลยแห่กันมาทำบาริสต้ากันมากขึ้น
แปลว่ามีร้านกาแฟไทยเปิดขึ้นเยอะขึ้น
ฝรั่งเลยครับ
อ๋อร้านฝรั่งเลยแต่เราเป็นบาริสต้าให้เขาเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับฝรั่งทุกคนก็เริ่มติดต่อผมว่าให้ผมหาบาริสต้าให้ นะครับเยอะมากครับทุกวัน
คุณว่าอาวุธลับที่ทำให้คุณมีวันนี้ได้เนี่ยมันคือ
คือผมเป็นคนไม่ชอบท้อถอยนะฮะ ตอนแรกผมใช้คำว่าสะกดคำว่าถอยไม่เป็นด้วย
อืม
แล้วก็ผมเป็นนักสู้ผมไม่ทำอะไรผิดนี่ฮะ
อืม
การที่เราจะสู้กับตัวเองตอนที่เรามีแรงเราผิดด้วยหรือ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องสู้ตอนที่เรามีแรงถ้าเราหมดแรงเราจะสู้ยังไง
อืม
เราต้องทำมันไม่เห็นเราลำบากชีวิตผมอยู่เมืองนอกไม่ให้ลำบากนะพี่ดูมีข้าวกินมีที่นอนมีเงินใช้ลำบากยังไงไปทำงานเก็บเงินดีแล้ว
เออ
ทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะว่าดีกว่า
อืมผมว่าที่ชัดเจนคือมุ่งมั่นแล้วก็ไม่กลัวความยากลำบาก
ไม่กลัวครับ
ผมเจอคนไทยหลายคนที่ไปดิ้นรนต่อสู้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตในในดินแดนอื่น วันหนึ่งพอยืนขึ้นได้ ยืนได้อย่างมั่นคงแล้วเขาก็จะกลับมาเมืองไทย
ครับ ครับ
อาจารย์ปออยู่ในกรณีนี้เหมือนกันไหมครับ
ครับเนื่องจากว่าคุณแม่ผมก็อายุมากแล้วนะครับผมก็อยากจะมาดูแลเขามั่งคืออยากเป็นลูกที่ดีบ้างนะครับ
อยากมาใกล้ชิดคุณแม่
ใช่เราคือเราเห็นแก่ตัวมานานแล้วคือจะเอาแต่ตัวเองตลอด
ครับ
เราไม่เคยมองเลยว่าคนแก่คนหนึ่งฮะเฝ้ารอคอยวันที่เรากลับมานะครับเขามองทุกวันว่าจะกลับมาเมื่อไหร่
อืม
นะครับผมก็จะอยู่เป็นค่าจ้าง
หนึ่งก็คืออยากกลับมาใกล้ชิดคุณแม่
ใช่ครับใช่
สองล่ะครับคิดยังไงฝันอะไรอีกบ้าง
สองผมก็คิดว่าเอ๊ะผม อยากจะมา เขาเรียกว่าเปิดคลาสสอนกาแฟที่นี่บ้างอยากทำโรงเรียนเงี้ยเพื่อประดิษฐ์อ่าเขาเรียกว่าสายงานบาริสต้าให้ไปขายตลาดโลกบ้าง
จริงๆเรามีเชฟนะเชฟอาหารไทย
ใช่ ใช่ไหมฮะ
เรามีนวดแผนไทยที่ส่งฮะ
ใช่ครับ ใช่
เรามีนักมวยไทยที่ท่านเลิกเลิกแข่งแล้วก็ไปเป็นครูมวยอะไรอย่างนี้นะเราน่าจะมีคนชงกาแฟได้อีก
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
มันก็สร้างอาชีพจะสร้างงานมหาศาลนะครับ
อืม
และอย่างน้อยผมอยากจะส่งเสริมอาชีพนะครับบาริสต้าแล้วก็ส่งเสริมอาชีพก็เรียกว่าชาวไทยภูเขาที่ปลูกเมล็ดกาแฟทุกวันนี้อยากให้สายพันธุ์กาแฟเนี่ยอาราบิก้าเนี่ยให้มันมีราคาเหมือนกับตลาดโลก
คุณหมายถึงกาแฟกาแฟที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะที่ปลูกในประเทศไทย
ใช่ ครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยเรากาแฟเนี่ยถูกกว่าเพื่อนเลย
แล้วคุณภาพเราดีไหม
ดีครับผมฟันธงเรากาแฟไทย
อ๋อแต่เราไม่ได้เราไม่มีระบบการสนับสนุนที่ดี
ถูกต้อง
ให้ได้ราคาที่ดี
นะฮะตอนนี้ก็ต้องฝากให้แบบหน่วยงานทุกหน่วยงานนะช่วยในการสนับสนุนนะครับอย่างน้อยก็นะครับเกษตรกรชาวไร่กาแฟไทยเนี่ยจะได้เจริญงอกงามแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองดีขึ้นด้วยครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
นี่คือความฝันที่
ใช่ครับ
กำลังทำอยู่หรือเปล่า
ผมต้องทำให้ได้ ถึงมันจะลำบากผมก็ต้องทำ
อืม อืม
นะเพราะว่าผมเราฮะอาจจะเอาฝ่ายเดียวไม่ได้พี่ตู่ต้องให้บ้าง
อืม
การให้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว
ครับ
นะฮะเราจะเอาแต่เดียวมันก็ไม่ได้แล้วครับโลกเราฮะถ้าเราเห็นแก่ตัวจะอยู่ยังไง
เห็นบอกคุณเคยให้สัตย์ปฏิญาณกับตัวเองไว้
ครับผมบอกว่าผมจะพากาแฟไทยเนี่ยให้เป็นกาแฟโลกให้ได้ ถึงมันจะลำบากผมก็ต้องทำนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่แต่ผมก็จะไม่ย่อท้อเด็ดขาด
ใช้ความมุ่งมั่นแบบเดิม
ถูกต้องครับ
อ่า ยังยังยังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงยังมีเวลาช่วยเหลือกันทำไปอีกนาน
ถูกต้องฮะยังมีแรงอีกอีกเยอะเขาจะไปไกลอีกเยอะครับ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของคนที่จากไม่นึกว่าจะมีอะไรเลย
ครับ
กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและก็จะทำความสำเร็จนี้แผ่ให้กับแผ่นดินบ้านเกิดด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
เราเลือกเป็นได้
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปอใจช่วยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายครั้งที่เราทำรายการเจาะใจแล้วก็ได้ฟังเรื่องดีๆเรื่องดีๆเหล่านี้เก็บไว้เป็นกำลังใจนะครับเก็บไว้เวลาเรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ มันทำได้ครับมีคนทำให้ดูแล้วมีคนเจอยากลำบากกว่าเราแล้วทำผ่านมาแล้วเราทุกคนท่านผู้ชมก็ทำได้เช่นเดียวกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงฮะ
あのね、あのー仕事してる時に、タクシーですぐその場所の通りに、あのー通りかかったんですけど、そこで花を売ってる女の子がいたんですよ。で、その女の子が、女の子にお菓子を買ってあげたんですけど、その時にすっごいうれ喜んでくれて、それが最初でした。